อสังหาชิ้นหนึ่งนะครับเวลาเราซื้อมาแล้วเนี่ยมันอยู่กับเราอย่างยาวนานนะนอกจากจะชอบส่วนตัว นอกจากจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แล้วนะครับจำเป็นต้องปล่อยเช่าเวลาที่เราไม่อยู่ได้ด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งเราจะขายเนี่ยก็ต้องมีสภาพคล่องทำราคาได้เป็นอย่างดีครับวันนี้อยู่ที่สโคปพร้อมศรีสุขุมวิท 39 นะครับคอนโดโครงการนี้มีอะไรดีทำไมถึงตอบโจทย์การเช่าขนาดนี้ ผมเองเนี่ยก็ลงทุนคอนโดเป็น 10 ปีนะครับแต่นี่คือหนึ่งในคนที่ผมรู้สึกตื่นเต้นมากอันหนึ่งเลยนะที่นี่มีอะไรดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะเราจะไปดูข้อมูลไปวิเคราะห์หาคำตอบด้วยกันภายในคลิปนี้ครับ อย่างแรกต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าอสังหาที่เหมาะกับการลงทุนเนี่ยต้องหน้าตาอย่างไร ผมให้ 2 ปัจจัย 2 ข้อสำคัญนะฮะหนึ่งก็คือการปล่อยเช่าครับต้องปล่อยเช่าได้ค่อนข้างดี อัตราค่าเช่าเนี่ยเติบโตแล้วก็มีความต้องการเช่าอย่างต่อเนื่องนะครับ ข้อ2ครับนั่นคือเรื่องของราคาเติบโตราคาขึ้นนั่นเองเวลาจะขายต่อเนี่ยต้องขายได้ง่ายครับหากเราพูดถึงการเช่านะครับตลาดที่เป็นผู้เช่าสำคัญเนี่ยคือตลาดแรงงานนะครับหรือคนทำงานในเมืองนั่นเองนะโดยเฉพาะตลาดคนทำงานที่เป็นชาวต่างชาติหรือที่เราเรียกว่า expat นี่นะครับจะมีความต้องการการเช่าที่มากกว่าคนทั่วไปนะเพราะว่าเขามาเมืองไทยเนี่ยอาจจะมาแค่ชั่วคราวครับประมาณปีนึง2 ปี 3 ปีแบบนี้ดังนั้นเขาต้องการการเช่าที่มากกว่าการที่จะซื้ออยู่ยาวนั่นเองนะครับสองคือชาวต่างชาติเหล่านี้เนี่ยมีกำลังซื้อค่อนข้างเยอะครับคือเช่าได้ในอัตราที่ค่อนข้างแพงกว่าคนทั่วๆไปทำให้ตอบโจทย์ทั้งความต้องการและก็เรื่องของตัวราคาค่าเช่าที่ดีครับแต่ว่าตลาดต่างชาติเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆหมูๆนะครับเพราะว่าสิ่งแวดล้อมบริเวณโดยรอบเนี่ยต้องตอบโจทย์พวกเขาด้วยเช่นอาหารการกินแหล่งไลฟ์สไตล์โรงพยาบาลที่รองรับชาวต่างชาติรวมถึงโรงเรียนนานาชาติอีกด้วยทำให้ถ้าเราอยากจะจับกลุ่มชาวต่างชาติกลุ่มนี้เนี่ยต้องเลือกโซนให้ดีๆนะครับซึ่งสุขุมวิท 39 ตรงนี้ก็เป็นโซนที่ชาวต่างชาติเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบเต็มไปด้วยแหล่งไลฟ์สไตล์และก็ตอบโจทย์การอยู่อาศัยของพวกเขาครับ อสังหาแบบไหนที่ราคามันจะเติบโตนะครับง่ายๆเลยฮะก็คือมีความต้องการมากกว่า supply ที่มีครับและยิ่งเป็นโซนที่มีกำลังซื้อมีคนอยากจะจับจ่ายหรือคนร่ำรวยอยู่โซนนี้เยอะๆเนี่ยอสังหาโซนนี้เนี่ยยิ่งราคาขึ้นครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับพอคนกำลังซื้อมาอยู่ด้วยกันนะครับก็ทำให้ร้านค้าบริการต่างๆในย่านนี้เนี่ยหรือจะเป็นห้างเป็นโรงพยาบาลเนี่ยนะครับก็มีรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำครับพอเขาค้าขายดีเนี่ยเขาก็อยากจะเช่าในราคาที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆทำให้คนที่ถือหรือว่า landlord ในบริเวณนี้เนี่ยไม่อยากขายนะครับเพราะว่าต่อให้ถือไปนานเท่าไหร่เนี่ยเงินก็ได้มาทุกๆเดือนอยู่ดีครับและในทางกลับกันนะครับพอร้านดีๆเนี่ยมาเปิดในย่านนี้มากขึ้น ก็จะเป็นเหมือนแหล่งแม่เหล็กที่จะดึงดูดคนที่มีกำลังซื้อ หรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามา spend หรือจ่ายเงินในย่านนี้อีกด้วยทำให้ ecosystem ของย่านนี้ครับมันก็เลยเข้มแข็งขึ้นไปตามๆกันนั่นเองครับคนใหม่อยากจะเข้ามาและคนเก่าก็ไม่ได้อยากขายเนี่ยราคาจึงเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับจำเป็นต้องใกล้แหล่งรถไฟฟ้าสำคัญอีกด้วยยิ่งเป็นเส้นสายสีเขียวที่เป็นเส้นหลักของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับการเดินทางไปมาหาสู่ที่อื่นเนี่ยก็ทำได้ง่ายและถ้าให้ดีนะครับต้องเป็น Prime Station หรืออย่างเช่นพร้อมพงษ์ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดหาได้ยากมากเลยครับ
Location พร้อมพงษ์เนี่ยนะครับให้คิดง่ายๆ คือเหมือนเป็นสยามของกลุ่มชาวต่างชาติครับ ซึ่งตัวแลนด์มาร์คต่างๆเนี่ยก็หนีไม่พ้นตัว M District นะครับที่มีห้างดังอยู่กัน 3 ห้าง M Quartier Emporium แล้วก็ M Sphere อีกทั้งยังมีสวนสาธารณะพื้นที่สีเขียวใจกลางเมืองอีกด้วย ส่วนเบญจสิริตรงนี้นะครับก็ห่างจากทางโครงการเนี่ยประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งโครงการสโคปพร้อมศรีตรงนี้นะครับตั้งอยู่ในซอยพร้อมศรีนะซึ่งเป็นซอยที่เชื่อมระหว่างสุขุมวิท 39 แล้วก็สุขุมวิท 49 ครับซึ่ง 2 เส้นนี้นะครับก็เรียกเป็นแหล่งไลฟ์สไตล์สำคัญในย่านนี้เลยรวมถึงตรงนี้นะครับจะเดินทางไปยังทองหล่อเนี่ยก็ไม่ได้ไกลครับห่างจากเดอะคอมมอนเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้น ในมุมของนักท่องเที่ยวหรือชาวต่างชาตินี่นะครับก็อาจจะไม่ได้ใช้รถยนต์อยู่แล้ว ซึ่งในระยะเดินเนี่ยก็มีการเข้าถึงได้อย่างมากมาย เช่นเดอะ49 Terrace นะครับ 650 เมตร โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทเนี่ยเพียงแค่ 400 เมตรเท่านั้น โดยรวมแล้วนะครับ ทางพร้อมพงษ์เนี่ยเป็นแหล่งที่เรียกว่าเป็น high spending power นะหรือคนที่มีกำลังซื้อสูงเนี่ยมาอยู่ด้วยกันครับ แล้วก็เป็น international hub ที่มีบริการร้านค้าหรือว่าร้านอาหารนะครับที่ตอบโจทย์ของ community แบบนี้ด้วย และโซนนี้นะครับเป็นสิ่งที่เรียกว่า golden zone นะเป็นอยู่ใจกลางสุขุมวิทเลยนะครับอยู่ใจกลางตรงกลางนะครับไปทำงานอโศกก็ง่ายจะเข้าทองหล่อก็สะดวก หรือตรงพร้อมพงษ์เองเนี่ยก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์มากๆทำให้ย่านนี้นะครับมีค่าเช่าที่ค่อนข้างสูง เรียกว่าเป็นโซนที่ทำค่าเช่าได้สูงสุดในกรุงเทพมหานครก็ว่าได้ครับรวมถึงราคาที่ดินแถวนี้เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับเฉลี่ยเนี่ยถึง 9%นะในรอบ 20 ปีที่ผ่านมา Scope Collection เนี่ยเป็นแบรนด์อสังหาระดับ luxury นะครับที่ถูกพัฒนาโดยบริษัท Scope แบรนด์นี้นะครับเขามุ่งเน้นสร้างอสังหาคุณภาพสูงบนสุดยอดทำเลของกรุงเทพมหานคร ประกอบด้วยสโคปหลังสวนนะครับซึ่งเป็นสุดยอดโครงการที่ทำลายสถิติ ราคาต่อตารางเมตรสูงถึง 1 ล้านบาท โครงการนี้เนี่ยตั้งอยู่บนสุดยอดทำเลที่ขึ้นชื่อว่าหายากที่สุด และก็แพงที่สุดในประเทศไทยนะครับโครงการที่ 2 ก็คือสโคปทองหล่อนะครับโครงการระดับ Ultra Luxury ที่มีเพียงแค่ 18 ยูนิตเท่านั้นโดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 229 ล้านบาทสำหรับโครงการสโคปพร้อมศรีนะครับหากเราดูเรื่องของราคาเรื่องของ sizing เนี่ยจะมีความ compact ที่มากกว่า 2 โครงการข้างต้น แต่ยังคงได้คุณภาพและก็มาตรฐานระดับสโคปเนี่ยครบทุกประเด็นครับทั้งเรื่องของสุดยอดทำเล การออกแบบแล้วก็การใช้วัสดุที่พรีเมียมครับ มาต่อกันที่การออกแบบของทางโครงการนะครับ โครงการนี้เนี่ยเป็นคอนโด low-rise สูง 8 ชั้น 1 อาคารจำนวนยูนิตอยู่ที่ 146 ยูนิต ที่จอดรถประมาณ 45%รองรับ EV Charger ออกแบบให้เป็น International Premium ซึ่งการ collab กับแบรนด์ระดับโลกอย่างเช่น Ligne Roset นะครับเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นเนี่ยนะครับก็เป็นของ Ligne Roset ทั้งนั้นเลย การที่ใช้เฟอร์นิเจอร์แบบเข้าเซตกันนะครับจากแบรนด์แบรนด์เดียวเนี่ยก็ทำให้ผู้อยู่อาศัยได้รู้สึกถึงกลิ่นอาย culture vibe ที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์แบรนด์นั้นครับทำให้ลูกบ้านเนี่ยนะครับได้สัมผัสถึงประสบการณ์การอยู่อาศัยแบบระดับนานาชาติจริงๆ ก็เรียกว่ามากกว่าแค่มีเฟอร์ที่สวยใช้นะครับแต่มันคือระดับประสบการณ์ระดับ feeling ไปเลยครับตัวสระว่ายน้ำเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากซีโนเต้นะครับซึ่งเป็นถ้ำธรรมชาติในเม็กซิโกทำให้บรรยากาศบริเวณชั้นหนึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะนั่งทำงานนั่งเล่นได้อย่างผ่อนคลายมากขึ้น การจัดพื้นที่ส่วนกลางนะครับก็ตอบโจทย์การอยู่อาศัยที่เป็นรูปแบบของ Single Living มีที่นั่งเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ด้วยความเป็นส่วนตัว นั่งเล่นนั่งทำงานเนี่ยเรียกว่าได้เลยครับ ได้ feel ธรรมชาติ feel รีสอร์ทกันแบบเต็มๆ ซึ่งทำให้การอยู่อาศัยการ living ในโซนด้านล่างตรงนี้นะครับสัมผัสได้ถึงความผ่อนคลาย ความเป็นธรรมชาติ และความส่วนตัวในการทำงานครับ ด้วยความที่สโคปพร้อมศรีเนี่ยเขาทำเพื่อตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับคือ Single Living มันจึงง่ายต่อการจัด Facility เพื่อตอบโจทย์คนกลุ่มนี้กลุ่มเดียวลองนึกภาพว่าถ้าเราไปอยู่ในโครงการที่มีความหลากหลายนะครับก็ต้องมีพื้นที่สำหรับครอบครัวพื้นที่สำหรับเด็ก ๆ พื้นที่ทำงาน พื้นที่ออนเซ็นพื้นที่ห้องประชุม และหลายครั้งเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้ส่วนกลางแบบนั้นครบหรอกครับ ซึ่งทางสโคปพร้อมศรีเนี่ยเขาออกแบบ facility ให้ทุกคนได้ใช้อย่างครบถ้วนจริงๆ ได้แก่นะครับตัวฟิตเนสครับเรียกว่าเป็นระดับ high-end ใช้แบรนด์ Technogym นะครับเป็นรุ่น Professional ด้วย ห้องฟิตเนสอยู่ชั้น2นะครับขนาดอยู่ที่ 160 ตารางเมตร ถือว่ากว้างมากๆ เมื่อเทียบกับโครงการที่มียูนิตน้อยแบบนี้ทำให้การใช้สอยเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัว นอกเหนือจาก private jacuzzi private storage แล้วก็ EV charger แล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆเนี่ยก็คือตัว private onsen แล้วก็ sauna ครับ ทางลูกบ้านเนี่ยสามารถที่จะล็อกตารางนะครับมาใช้ตัว onsen แบบส่วนตัวได้สำหรับชาวญี่ปุ่นที่ชอบแช่อ่างพวกนี้เนี่ยเรียกว่าคุ้มมากๆครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ของทางส่วนกลางนะครับนั่นคือ rooftop lounge อยู่บนชั้นดาดฟ้าของทางโครงการ ตรงนี้เนี่ยใช้เฟอร์นิเจอร์ของทาง Ligne Roset ทั้งหมดนะครับเป็นห้องขนาดใหญ่อยู่ที่ 370 ตารางเมตรสามารถจัดปาร์ตี้ส่วนตัวข้างบนนี้ได้เลย หรือจะมาทำงานนั่งเล่นตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ในมุมมองผมนะครับกลุ่ม Target ของทางสโคปพร้อมศรีเนี่ยสามารถที่จะใช้พื้นที่ส่วนกลางได้จริง อยู่อาศัยออกกำลังกายนั่งทำงานทำทุกอย่างเนี่ยครบจบภายในที่ที่เดียวได้เลยครับ นอกจากตัวส่วนกลางที่เรียกว่าจัดเต็มแล้วก็ตอบโจทย์เรื่องของการอยู่อาศัยแล้วนะครับยังมีบริการที่พรีเมียมอีกด้วย ซึ่งโครงการนี้ใช้บริการของทาง Aqua นะครับ Aqua เนี่ยเป็นบริษัทบริหารเดียวกันนะครับกับที่ดูแลโครงการของสโคปทองหล่อแล้วก็สโคปหลังสวนครับซึ่งเป็นโครงการระดับ Ultra Luxury ทำให้มั่นใจได้เลยว่าการดูแลพื้นที่อาคารหรือส่วนกลางเนี่ยจะเป็นมาตรฐานที่สูงครับแต่นอกเหนือจากการบริหารจัดการแล้วนะครับยังมีเรื่องของ service ที่เพิ่มขึ้นมาด้วย ที่นี่เป็นโครงการ Low Rise แห่งเดียวในไทยนะครับที่ให้บริการทำความสะอาดฟรีสัปดาห์ละ 1 ครั้งครับ รวมถึงมีบริการ pet daycare แล้วก็ pet grooming อีกด้วย ซึ่งมันจะสะดวกมากๆนะครับสำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงนะ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องออกไปนอกโครงการ ไม่ต้องเสี่ยงรถติด ไม่ต้องเสียเวลาเยอะเลยครับ และที่ผมชอบมากๆคือการบริการกาแฟ คือเครื่องชงกาแฟเนี่ยนะครับไม่ใช่เครื่องธรรมดานะ เป็นแบรนด์ Rama Choco นะครับ เป็นแบรนด์ดังเลยทีเดียว เอาแค่เครื่องตัวนี้เนี่ยก็มูลค่ากว่าครึ่งล้านครับ หากเปรียบเทียบก็คือเป็น Porsche 911 ในวงการเครื่องกาแฟนั่นแหละครับ เครื่องดีแล้วเนี่ยนะฮะเมล็ดกาแฟก็ยังชั้นยอดอีกด้วย ดังนั้นโดยรวมการบริการนะครับมีทั้ง Front Desk Service Private Sauna Premium Coffee Bar แล้วก็มีบริการทำความสะอาดอีกด้วยทำให้การอยู่ในโครงการสโคปพร้อมศรีตรงนี้นะครับไม่ใช่แค่อยู่อาศัยแบบทั่วไปนะ แต่เป็นการซื้อไลฟ์สไตล์ที่มีมากกว่าคอนโดทั่วไปครับหากเราจะตีค่าบริการเนี่ยถ้าเราไปใช้บริการแบบนี้ข้างนอกนั่นนะครับจะต้องมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนประมาณ 10,000 บาทได้เลยครับ ต่อมาเนี่ยเรามาดูเรื่องของตัวห้องกันบ้างครับ โครงการสโคปพร้อมศรีจะมี type เดียวนะครับ นั่นคือ one bedroom โดยขนาดเริ่มต้นอยู่ที่ 28 ตารางเมตร จนไปถึง 4.99 ตารางเมตรครับความสูงของฝ้าอยู่ที่ 2.5 ถึง 3.15 เมตรนะครับ ราคาต่อตารางเมตรเนี่ยอยู่ที่ 240,000 บาทนะครับ แต่ถ้าหากเรามามองเรื่องของตัววัสดุที่ให้นะครับ ต้องบอกเลยว่านี่เป็นคอลเลคชันของ Scope นะ คุณภาพเนี่ยก็เป็นมาตรฐานระดับ Scope เลยครับ เช่นตัวกระจก Insulated Low E นะครับ พร้อมตัว Acoustic Film ขนาดเนี่ยหนามากนะครับ เสียงข้างนอกดังๆเนี่ยไม่ได้ยินเลยนะ ช่วยสะท้อนแสงนะครับ แล้วก็กันความร้อนได้ด้วย แล้วก็มีการติดตัวสปริงเกิลนะครับเพื่อความ safety ของผู้พักอาศัย ซึ่งจริงๆเนี่ยคอนโด low rise เนี่ยไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับ มากกว่านั้นนะครับโครงการนี้ขายไปเป็น fully furnished และไม่ใช่ตัวเฟอร์นิเจอร์ธรรมดานะครับเป็นแบรนด์ระดับโลกอย่างเช่น Ligne Roset ครับโดยเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นนะครับก็จะผลิตและผ่านการควบคุมคุณภาพจากโรงงานที่ฝรั่งเศส อย่างเช่นโซฟาตัวนี้นะครับถ้าเราไปซื้อที่ช็อปข้างนอกเนี่ยราคาอยู่ที่ 300,000 บาทครับและโต๊ะตัวนี้นะครับทาง Ligne Roset เนี่ยก็ทำการออกแบบให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทางโครงการสโคปพร้อมศรีนะครับมีชื่อว่าพร้อมศรี Table ครับนอกจาก built-in เตียงนอนฟูกที่เป็นเกรดโรงแรมแล้วเนี่ยยังได้เครื่องใช้ไฟฟ้าไปด้วยนะครับที่นี่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ดังจากเยอรมนีเป็นหลักนะครับทั้ง Liebherr และก็ Miele ครับตู้เย็นเนี่ยก็มีการ built-in อยู่ข้างในเลยนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ดังเช่นเดียวกัน ตีมูลค่าโดยรวมเนี่ยต้องมีประมาณเกือบ 1 ล้านบาทได้เลยครับดังนั้นนะครับถ้าเราเอาสิ่งที่ได้มาเนี่ยมาหักลบกับราคาที่ตั้งเอาไว้ ก็จะรู้สึกว่าราคาตรงนี้เนี่ยไม่ได้แพงกว่าที่อื่นทั่วไปครับหลายคนอาจจะมองว่าทำไมต้องเอา เฟอร์นิเจอร์นะครับแบรนด์ดังๆหรือแม้กระทั่งเครื่องไฟฟ้าแพงๆเนี่ยเข้ามาด้วย แต่ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าของแพงเนี่ยมันไม่ได้สวยแล้วก็แพงอย่างเดียวนะครับมันจะมีเรื่องของความคงทนด้วย ซึ่งทางสโคปเนี่ยเขาตั้งใจนะครับให้คอนโดเนี่ยตอบโจทย์การลงทุนด้วยนะครับดังนั้นของใช้หรือเฟอร์นิเจอร์ที่ให้เนี่ยต้องคงทนมากๆใช้ได้อย่างยาวนานทำให้การปล่อยเช่าเนี่ยเช่าได้อย่างสบายใจนะครับแถมได้ค่าเช่าที่ rate อัตราที่ดีขึ้นด้วย อาจจะราคาสูงในการซื้อตอนแรกนะครับแต่เมื่อเราหารอายุการใช้งานที่มันยาวนานแล้วเนี่ยมันก็ดูมีความคุ้มค่ามากขึ้นนะครับแต่ที่สำคัญเลยว่ามันทำราคาค่าเช่าได้มากด้วยครับ ต่อไปมาคุยกันถึงเรื่องของการลงทุนนะครับ อย่างที่บอกที่นี่เนี่ยตั้งอยู่บนทำเลที่มีศักยภาพ เป็นแหล่งของคนที่มีกำลังซื้อสูง เป็นแหล่งไลฟ์สไตล์เข้าแหล่งทำงานง่าย เป็นแหล่ง nightlife เป็นเหมือน golden zone ในย่านสุขุมวิทที่มีdemand ความต้องการเนี่ยสูงมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่า supply เนี่ยมีจำกัด ยังไงเรื่องของตัวการเติบโตของราคาเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงครับ หากพูดในฝั่งของตัวค่าเช่านะครับ ต้องบอกว่าโครงการสโคปพร้อมศรีเนี่ยเป็นที่ฮอตฮิตเรื่องของการปล่อยเช่ามากๆ วันนี้สต็อกปล่อยเช่าไม่เหลือเลยนะครับ และค่าเช่าเนี่ยได้ค่อนข้างสูงอีกด้วย สาเหตุเนี่ยมันมีอยู่นะครับ นั่นก็คือการออกแบบที่ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน คนกลุ่มนี้นะครับมาทำงานมาใช้ชีวิตในบริเวณนี้เนี่ยแล้วก็จะมีfacility ที่ค่อนข้างตอบโจทย์พวกเขาอย่างมากอีกด้วย วัสดุและเฟอร์นิเจอร์เนี่ยยังเป็นระดับพรีเมียมจากแบรนด์ระดับโลก ซึ่งสโคปพร้อมศรีเนี่ยเป็นคอนโดแห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่ทางแบรนด์มา collab เป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ชื่อดังจากทางฝรั่งเศส Ligne Roset ครับสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่เป็น International Premium แล้วนะครับเขาก็รู้สึกว่าตัดสินใจง่ายค่าเช่าง่ายเพราะแบรนด์เหล่านี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เขาคุ้นเคยกันอยู่แล้ว แล้วก็ภายใต้การบริหารของทางทีม Aqua นะครับซึ่งเป็นการบริหารที่ไม่ใช่แค่ดูแลเรื่องของส่วนกลางนะแต่เป็นการดูแลที่ยกระดับตัวไลฟ์สไตล์ไปด้วยทำให้ความสะดวกของผู้อยู่อาศัยในโครงการนี้นะครับก็เรียกว่าเทียบเท่ากับทางโรงแรมครับ และมียูนิตค่อนข้างน้อยนะครับเพียงแค่ 176 ยูนิตเท่านั้นนะทำให้การแข่งขันเนี่ยไม่รุนแรงเลยครับและด้วยเหตุผลข้างต้นตรงนี้นะครับทำให้โครงการสโคปพร้อมศรีเนี่ยสามารถทำค่าเช่าได้ในอัตราที่สูงกว่าโดยทั่วไป พร้อมสร้าง rental yield เนี่ยได้ประมาณ 5%ต่อปีครับอีกทั้งขนาดของห้องเนี่ยครับที่มี sizing ที่ตอบโจทย์นักลงทุนนะถือครองง่ายขายต่อเนี่ยก็มีสภาพคล่อง เพราะว่าห้องที่ไม่ได้ใหญ่เกินไปตรงนี้นะครับในมุมของผู้เช่าเนี่ยก็จะไม่ต้องจ่ายที่แพงมากไปด้วย นักลงทุนเนี่ยก็สามารถที่จะกระจายความเสี่ยงได้ แล้วก็แบ่งขายอะไรเงี้ยได้ง่ายกว่าครับ
และนี่คือสโคปพร้อมศรีสุขุมวิท 39 นะครับหนึ่งในคอนโดที่ผมมองว่าตอบโจทย์นักลงทุนมาก ๆ เลย ปัจจุบันนะครับราคาอยู่ที่ 6.9 ล้านบาท ขายแบบ fully furnished คือได้ทุกอย่างเท่าที่เห็นเลยนะครับ ทั้ง built in ทั้งของตกแต่งเฟอร์นิเจอร์รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับ การันตีค่าเช่าปัจจุบันอยู่ที่ 29,000 บาทต่อเดือนนะ และถ้าใครเนี่ยเป็นบ้านหลังที่ 2 ก็ไม่เป็นไรเลยนะครับสโคปเนี่ยช่วยให้ทางลูกค้าเนี่ยนะสามารถที่จะกู้ได้เต็ม 100%ครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางเครดิตของทางผู้ซื้อด้วยนะครับ และโปรโมชั่นการันตีค่าเช่านะครับที่เริ่มต้น 29,000 บาทต่อเดือนเนี่ยจะเฉพาะผู้ที่โอนกรรมสิทธิ์นะภายในวันที่ 18 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับไงต้องรีบแล้วครับ และถ้าใครสนใจโครงการสโคปพร้อมศรีนะครับโครงการคอนโดใจกลางสุขุมวิทที่เหมาะกับการปล่อยเช่านะครับก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่detail ข้างล่างตรงนี้ หรือเว็บไซต์จากทางโครงการครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ